ตกน้ำ โอ้ บรรยากาศครับ ผมกำลังตัดอ้อยแดงยักษ์นะครับ เนี่ย ตัดส่งพี่ <laughs> คนหนึ่งนะอยู่กรุงเทพนะครับ แกสั่งไป40ท่อน ได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่มั้ง40ท่อน ไม่พอเลยไม่ตัดอีก มันก็จะเหลืออยู่ กี่ลำมันเนี่ยรอบอันนี้ล็อต2นะครับ รุ่นที่2รุ่นแรกนี่หมดไปแล้วอันนี้รุ่นที่2รุ่นที่2ก็เหลือ1 2 3 4 5 6 7 7ลำ เหลืออยู่7ลำ แล้วก็ตรงนู้นอีกลำนึงเป็น8ลำเหลืออยู่8ลำนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้พี่กัน แล้วก็ ผมมีติดหนี้ของพี่คนหนึ่งอยู่ <laughs> แต่ผมจะเอาเพาะเป็นหน่อเป็นต้นกล้าให้แก แกเอาไปปลูกแล้วมัน พอดีขนส่งมันเกิดความล่าช้า ช่วงที่ติดโควิดนะฮะแล้วมัน มีการเน่าเสีย มันอบมันร้อน ก็เดี๋ยว ไปครับ วันนี้ผมมา นี่ฮะ ผมมาทำรุ่นนะทำรุ่น ของ ตะไคร้หอมนะครับเนี่ยตะไคร้หอมของผม เป็นตะไคร้ไล่ยุงนะครับมีประโยชน์เยอะ มาใส่ปุ๋ยด้วยแล้วก็มากำจัดวัชพืช เดี๋ยวมาตัดให้เป็นท่อนๆ ได้อยู่มั้ง40ท่อน ลำมันยาวอยู่ล็อตนี้ เดี๋ยวตัดเป็นท่อนๆ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลย หมดหลายหมดหลาย หนอนกอลงเยอะมากเลย ตอนนั้นมันติดแรงแล้วผมไม่ได้รดน้ำ หนอนกอลงมีเจาะยอดเจาะอะไรอยู่ แต่เดี๋ยวผมจะแช่บิวเรียเมทาลิเซียมให้พี่แกก่อน เพราะว่า ถ้า อ้อยดูดซึมเข้าไป ไข่หนอนฝ่อครับไข่หนอนฝ่อไม่โต ดีอย่างนี้นี่เอง ผมแนะนำเลยนะ บิวเรียเมทาลิเซียมนะครับซื้อที่ไหนก็ได้ครับร้าน เกี่ยวกับเกษตร ใหญ่ๆนะเขาก็มีขายนะครับมันเป็นผงแบบเป็นน้ำก็มี เอาไว้ผสมน้ำแล้วก็แช่ท่อนพันธุ์ครับ เพิ่ม ภูมิต้านทานโรคภูมิต้านทานแมลงนะครับ อย่างดีเลยถ้าแช่ไตรโคโดมาด้วย ได้ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ผมก็ได้แนะนำคนอื่นนะครับผมไม่ได้แช่อย่าง <laughs> มาฉีดตามหลัง เอามาฉีดพ่นตามหลัง นี่ยอดนี่เดี๋ยวเอาไว้เสียบ ยอดนี้ก็เสียบกับดินนะติดอย่างดีฮะนี่ ติด อ่อนไปก็ไม่ดีแก่ไปก็ไม่ดีเวลาให้คนอื่นเข้าไปอ่ะเพราะนั้นผมจะอ่อนๆไว้เสียบ ก็มี ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะติดครับยอดถ้าเราไม่ตัดจนแบบว่าเหลือแต่ยอดเกินไปให้มันมีข้อที่ว่า พอจะ มีพลังงานเยอะ นะพอจะเห็นตุ่มรากบ้างอย่างเงี้ย มันก็ยังรอดอยู่นะครับแต่ถ้าเราแบบไปตัดตรง ยอดเลยอย่างเงี้ยมันมีแต่เซลล์ แต่มันไม่มีตุ่มราก <laughs> มันไม่มีผิวตุ่มรากไงมันก็ยากที่มันจะ ติดนะเวลาเราไปเสียบดินหรือปักชำหรือแช่น้ำนะครับ มันมีวิธีหลายอย่างส่วนใหญ่ถ้าเป็นยอดผม ถ้าผมไม่เสียบเลยผมก็จะเอาไปแช่น้ำก่อนไปจุ่มน้ำเนี่ยแช่ไว้เงี้ยปุ๊บ ผมไว้ ให้รากเขาแตกก่อน เดี๋ยวผมจะตัด เหลือไว้สักประมาณนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวมันจะไม่ติดถ้าเราไปปลูก นี่จะตัดนี่เห็นไหม นี่ เนี่ย แกะกาบตั้งหน่อยเสียบดินเฉียงๆติดครับ จะบ่มก็ได้แล้วแต่เราเอาไปวางแล้วก็เอาหาอะไรคุมวางเฉียงๆหรือวางนอนกับพื้นก็ได้หาอะไรคุม ให้มีความชื้นเดี๋ยวราก ก็จะแตกมาเต็มเลย อันนี้ถ่ายให้ดู ไม่ได้ปกติจะใช้มือนึงถือมือนึงถ่าย เอ้ยมือนึงจับมือนึงฟัน <laughs> อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูชวนคุย บรรยากาศไม่ได้ ถ่ายคลิปหลายวันแหละไม่ได้ถ่ายคลิปลง ตัดท่อนพันธุ์นานมากแล้วนะครับ ปกติก็มีตัดเรื่อยๆครับ แต่ว่า มันไม่สะดวกมันเป็นหน้าฝนฝนตกตลอด โทรศัพท์เก็บไว้ในกระเป๋าตลอดนะครับ โอ้ยเสียหายไหมนี่เสียเลย แถมไปแล้วกันไหมเดี๋ยวเอาไปแถม นี่ครับนี่ ท่อนพันนะครับ ฟันสองปอกดีกว่า ฟันสองปอก อันนี้ถ่ายวิดีโอครับมันก็เลยตะกุกตะกัก ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ ฟันง่ายๆมีคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อขาตั้งกล้อง มันไม่ได้ลุ้นครับ <laughs> มันไม่ได้ลุ้น ผมไม่ใช่มืออาชีพอะไรขนาดนั้นที่ซื้อขาตั้งกล้อง มีใครมีของเก่าเศษเป็นขยะไหมบริจาคหน่อย ขาตั้งกล้อง เปิดทำ YouTube ผมก็ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะผมก็ถ่ายของผมไปตามภาษาผม ผมก็จำหน่ายสินค้าของผมนะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำนะมีดขูดอ้อยกระบอกขูดอ้อย อะไรที่เป็นเครื่องคั้นอะไรเงี้ย ครับแล้วก็พันอ้อยพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะไม่ได้ ใส่โฆษณาในคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อแล้วกัน นะเดี๋ยวผมจะตัดต่อแต่อันนี้ถ่ายดู นี่ครับท่อนพันธุ์อ้อยแดงยักษ์นะครับก็เป็นท่อนพันธุ์ที่ มีตาที่สมบูรณ์นะครับมีตาที่สมบูรณ์ นี่ครับตาเขา โฟกัสไหม